สวัสดีครับ BarBar Bar กลับมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังคงมีค็อกเทลฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นค็อกเทลที่ชื่อไม่คุ้นหู ชื่อแปลกๆนะครับ ชื่อที่เราไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นทำง่ายๆนะครับ วัตถุดิบไม่เยอะไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะทำก็คือ Mainbrace ครับผม ซึ่ง เป็นค็อกเทล base จินนะครับ ใช้ส่วนผสมแค่ 3 อย่างเอง อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือเหล้าจินนะฮะ อย่างที่ 2 เป็น triple sec นะครับ อย่างที่ 3 ก็เป็น เกรปฟรุตนะครับ น้ำเกรปฟรุต แล้วเราจะใช้แก้ว coupe นะครับ ส่วน garnish ก็จะเป็น เปลือกส้มนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนผสมครบ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มแรก จินนะครับ 45 ml ครับ ต่อด้วย triple sec นะครับ เท่ากันเลยครับ 45 ml ส่วนผสมสุดท้ายเป็นน้ำเกรปฟรุตนะครับ สีชมพูเลย 45 ml เช่นกันครับ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งพร้อม shake นะฮะ สุดท้ายก็ garnish ด้วยเปลือกส้มนะครับ เราก็ twist ลงไปเลยนะฮะ เสียบไว้ข้างแก้วอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ แค่นี้คุณก็จะได้ Mainbrace นะครับ ไปทำกันที่บ้านได้เลย